หมายังจับไม่ได้นี่คนนะครับ อยู่ดีๆอุ้มไปแล้วก็หายไปอะไรต่ออะไรนึกอยากจะจับก็จับนึกอยากจะปล่อยก็ปล่อยเนี่ยอันเนี้ยทำไม่ได้ หมายังมีกฎหมายคุ้มครองเนี่ย กฎหมายเกี่ยวกับสวัสดิภาพสัตว์ นะคนก็ต้องมีกฎหมายคุ้มครองก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญสิทธิเสรีภาพ เนื้อตัวร่างกายนะใครจะมาจับต้องไม่ได้ยกเว้นหมายศาลกับความผิดซึ่งหน้า นะครับอันนี้ให้ความรู้ทางด้านกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการจับกุมเนี่ยนะฮะครับนะจะไปจับกุมบุคคลใดเนี่ยไม่ได้ นะครับไม่ใช่ว่าพอรู้ว่าเราเป็นการ์ดราษฎรเสร็จแล้วก็เจอที่ไหนก็อุ้มขึ้นรถตู้ไปเลยอย่างเงี้ยทำไม่ได้ นะ ยกเว้นเกาหลีเหนือถ้าเกาหลีเหนืออาจจะพอได้นะครับเพราะอันนั้นเป็นระบบเผด็จการแบบเต็มรูปแบบของเราก็เผด็จการเหมือนกันแต่ไม่เต็มรูปแบบ นะแต่ก็มักจะอ้างประชาธิปไตยอยู่ดีๆก็อุ้มพวกกาดเกิดไปเนี่ยทำไม่ได้ นะครับนะทำไม่ได้นะครับหมายังอุ้มไม่ได้เลยเตี้ยมชเนี่ยผมไปดูที่เกิดเหตุนะเตี้ยมชเนี่ย นะมีตำรวจคนหนึ่งถูกกล่าวหาว่าอุ้มเตี้ยมชไปขึ้นมอไซค์ไปแล้วก็อ้างไปทำตก แต่อัยการก็สั่งฟ้องไปแล้วเนี่ยนะเกี่ยวกับเรื่องทารุณกรรมสัตว์ ทำให้เสียทรัพย์อะไรลักทรัพย์ในเวลากลางคืนอะไรต่างๆเนี่ยอัยการก็สั่งฟ้องไปแล้ว หมายังทำกับมันไม่ได้ และประชาชน นะเจ้าที่รัฐจะไปทำกับประชาชนเหมือนหมูเหมือนหมาไม่ได้หมายังทำไม่ได้ยังใครไปเอาหมาไปลักขโมยหมาอุ้มหมาไปยังมีความผิดเลย ขนาดมีดาราคนนะไปเอาหมาไปนะเมาเหล้าแล้วเอาไปนะเอาไปนอนบนฟูกบนเตียงยังต้องเอากลับมาส่งแล้วสุดท้ายก็ทำไปทำมาก็เลี้ยงดูอย่างดีเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะฝาก ไปยังท่านนายกรัฐมนตรีกอรมนซึ่งท่านก็ปฏิเสธแล้วว่าท่านไม่ได้อุ้มไป นะการอุ้มฆ่าอะไรต่ออะไรต่างๆบังคับคนให้จำ นะครับบังคับคนให้สูญหายเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับ นะบังคับคนให้สูญหายเนี่ยไม่สามารถทำได้ นะครับเพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยเพราะว่า Facebook เนี่ยเขามีการปิดกั้นการมองเห็นเยอะก็ฝากพี่น้องประชาชนช่วยกันแชร์เยอะๆนะสิ่งที่ ผมกำลังพูดเนี่ย มันจะได้ไปถึง หูของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ นะครับแล้วก็พลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์ ผู้บัญชาการทหารบกและหน่วยงานความมั่นคงว่านะเรื่องการอุ้มอะไรต่างๆเนี่ยการฆ่าการ ทรมานต่างๆการบังคับให้สูญหายประเทศไทยมันต้องไม่มีมันต้องหมดไปแล้วประเทศเราเริ่มเจริญขึ้นแล้ว นะครับแต่ว่าเราเจริญยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเราเป็นหนี้สินเยอะเหลือเกิน เพราะประเทศเรากู้เก่งเจริญมากเครดิตดีก็เลยกู้ได้เยอะ เพราะฉะนั้นก็ฝากว่าเรื่องการจับ กาดผู้ประท้วงเนี่ยจริงๆผมก็ไม่อยากจะพูดนะแต่ดูแล้วมันเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับการละเมิด สิทธิ ขั้นพื้นฐานของประชาชนซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับ นะรัฐประหารฉบับลุงตู่เนี่ยที่รัฐประหารมาก็เขียนไม่ชัด นะสิทธิเนื้อตัวร่างกายใครจะมาจับไม่ได้ คุณดูเนี่ยขนาดเนี่ยผู้สื่อข่าวช่อง8ช่อง8แล้วก็อะไร ช่อง8ช่องไทยรัฐช่องอมรินทร์เนี่ย เขาไปสัมภาษณ์ลุงพลลุงพลไม่ให้สัมภาษณ์ยูทูบเบอร์ก็ไปโดนตัวเขาเขายังบอกเลยอย่านะอย่าโดนตัวหนูนะอย่าโดนตัวหนูนะคือสิทธิในเนื้อตัวร่างกายเนี่ยใครจะมาจับต้องมาอะไรไม่ได้ จะอุ้มจะเอื้อมอะไรไปไม่ได้ นะครับยกเว้นเป็นผัวเมียกันแล้วก็ผัวก็อุ้มเมียไปแล้วขึ้นเตียงอย่างเงี้ยแต่นี่เมียเขาไม่ว่าอะไรเพราะอะไรเพราะสมประโยชน์ <laughs> แซวเล่นนะครับวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นเนี่ยการจับกุมเนี่ยมันหนึ่งต้องมีหมายจับ นะแล้วเท่าที่ติดตามข่าวเนี่ยน้องคนนี้ ก็ไม่มีหมายจับแล้วแต่ไม่รู้ว่าจับเขาไปได้ยังไงอันนี้ก็มีปัญหาอยู่เนี่ย นะครับรัฐบาลก็ต้องตอบนะครับ ตำรวจต้องตอบทหารต้องตอบ นะครับนะตำรวจก็ต้องไปสืบมาเห็นได้ข่าวก็ไปแจ้งความแล้วไปสืบมาว่าใครอุ้มเด็กไป นะครับนะเรื่องสำคัญนะครับ ใคร อุ้มการ์ดราษฎรไปปล่อยตัวมาแล้วแต่ใครเป็นคนอุ้มไป นะครับนะฝากด้วยครับ นะไปตรวจสอบจับกุมมานะครับไม่ใช่ว่าใครเจ้าที่ของรัฐหรือใครแล้วแต่จับ พวกที่เห็นต่างทางการเมืองจับเสร็จแล้วปุ๊บเป็นไง นะครับจับเสร็จแล้วก็นะ คือหมายถึงว่าใครก็แล้วแต่นะครับ นะที่เห็นต่างทางการเมืองถูกทำร้ายร่างกายถูกตีกระบาลอะไรต่างจานิวถูกตีกระบาลปากซอยเข้าบ้านผมรามอินทรา109โดนตีกระบาลก็ตำรวจเขาจับไม่ได้ นะครับแล้วก็อีกหลายๆคนที่โดนตีกระบาลพวกเห็นต่างทางการเมืองตำรวจจับไม่ได้อันนี้มันก็แสดงให้เห็นว่าเขาก็เลยไปตั้งสมมติฐานว่าตำรวจรับใช้รัฐบาลมากเกินไปหรือเปล่านี่เป็นการตั้งคำถามนะไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงเพราะนั้นไม่ต้องส่งหมายเรียกมาให้กู นะกูเป็นนักกฎหมายการจัดรายการก็ต้องระมัดระวัง นะครับว่านะ คนเห็นต่างทางการเมืองโดนทำร้ายร่างกายโดนตีกระบาลโดนฆ่าเคยจับได้ไหมผู้กองวัชรินทร์ ที่จังหวัดสงขลานั้นโดนยิงกระบาลตายหน้าบ้านก็จับไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้น ใครก็แล้วแต่นะครับที่นะ มีเห็นต่างทางการเมืองเนี่ยส่วนใหญ่โดนทำร้ายร่างกายโดนฆ่าโดนอะไรมักจับไม่ได้คดีนี้ตำรวจต้องพยายามจับให้ได้ ต้องจับให้ได้คนปาระเบิดคนโยนประทัดต่างๆเนี่ยวันนี้เป็นข่าวเป็นอะไรเนี่ยต้องจับให้ได้ว่าใคร ใช่กลุ่มผู้ประท้วงหรือไม่หรือใครพวกสร้างสถานการณ์เนื้ออะไรไงต้องจับให้ได้ถ้าจับให้ได้ก็แสดงเห็นว่าตำรวจไทยไม่มีประสิทธิภาพบอลก็ แก้ปัญหาไม่ได้คนที่อยู่เบื้องหลังการนำเข้าพวกแรงงานเถื่อนจนเป็นต้นเหตุของ นะของอะไรฮะโควิด -19 ก็จับไม่ได้ นะหวยเกินราคาก็แก้ปัญหาไม่ได้ มันก็เลยสะท้อนไปถึงว่า ประชาชนเลยตั้งคำถามไปถึงนายกว่านายก ก็ยอมรับสภาพบ่อนก็แก้ไม่ได้ยาเสพติดก็แก้ไม่ได้ ยังไม่รวมถึงพวกเคนมผงนมอะไรต่างๆเนี่ยทะเลทรายนรก นะ เคนมผงอะไรต่างๆเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็พูดเหมือนทำนองเหมือนรับสภาพร้อยนายกก็แก้ปัญหาบ่อนไม่ได้เพราะคนมันชอบเล่น ยาเสพติดคนมันก็ชอบเสพ นะหวยก็กองสลากก็รับสารภาพว่าก็หมดปัญญา นะครับ คนที่จับกาดไปนี่ก็จะจับได้ไหมก็ไปไงหมดปัญญาถ้ามันไร้ซึ่งสติปัญญาสมมุตินะเป็นเรื่องสมมุตินะ ผมไม่ได้บอกว่ารัฐบาลไร้ซึ่งสติปัญญาเนี่ยประชาชนก็เลยตั้งคำถามว่าถ้าทั้งนายกทั้งนักการเมืองทั้งข้าราชการต่างๆไร้ซึ่งปัญญาที่จะแก้ปัญหาของประเทศชาติเนี่ย เขาตั้งคำถามนะสมมุตินะสมมุติว่าสมมุติเป็นเรื่องสมมุติไม่ใช่เรื่องจริงเดี๋ยวแม่ก็ส่งหมายศาลมาให้กูอีก สมมุติว่าเป็นเรื่องจริงว่าพวกข้าราชการนักการเมืองผู้บริหารต่างๆเหล่านี้ คือหมดปัญญาแล้วเนี่ยควรจะอยู่ในตำแหน่งหรือไม่อย่างไร นะผมก็ขอความเห็นพี่น้องประชาชนซึ่งเสียภาษีทั้งนั้นนะคนที่ดูรายการผมเสียภาษีหมด เขาบอกว่าสังคมอย่าดัดจริต บ่อนการพนันมันต้องมีคู่กับสังคมไทย นะสอดคล้องกับที่นายกบอกว่าเราก็หมดปัญญาเราก็รับสภาพเอานายกมา100 คน นะครับก็แก้ปัญหาบ่อนไม่ได้นะหลายคนเขาเลยแซวว่านายก100 คนชื่อประยุทธ์หรือเปล่าหรือว่านายก100 คน ถ้าเป็นชื่อคนอื่นเขาอาจจะแก้ไขได้เช่นเขาอาจจะแก้ไขว่าเป็น เอาขึ้นมาบนดินเก็บสวยเก็บอะไรต่างๆเป็นภาษีภาษีนะ เช่นนายกรอย่างเงี้ย ส่วนนายศิระเจนจาคะนี่เขาบอกว่าอะไรเขายอมไม่ได้ต้องข้ามศพเขาไปก่อน พอพูดเสร็จไม่รู้เนี่ยนายศิระเป็นศพไปหรือยังไม่รู้นะ <laughs> นายศิระบอกต้องข้ามศพผมไปก่อน นะครับ นะต้องข้ามศพไปก่อนนะฮะนะถึงจะมีบ่อนการพนันได้ ก็ว่ากันไปพี่น้องคิดว่ามันต้องควรมีหรือไม่มีล่ะแชร์ให้ถึงลุงตู่ลุงป้อมผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกรมนกลับมาเรื่องเดิมครับ นะการจับกุมการอุ้มการอะไรต่างๆเนี่ยวันนี้เป็นเรื่องที่น่าผิดหวังมากมีการอุ้มเสร็จแล้วก็ปล่อย นะครับก็ต้องไปดำเนินคดีครับจับตัวไปก็ความผิดต่อเสรีภาพเอาไปขังก็กักขังหน่วงเหนี่ยวข่มขู่ก็เสรีภาพก็ไปต้องดำเนินคดีเราก็ไม่รู้เป็นใครอ่ะนี่ประเทศไทยนะ เขมรเขายังเจริญกว่านี้นะและที่สำคัญเนี่ยเขายังได้วัคซีนไปแล้วล้านโดส ได้ฟรีจากประเทศจีนนะของเรายังไม่มีเลยเห็นบอกเดือนสองเดือนนี่จะอะไร จะมา200,000 โดสฉีดใครก่อนนะ ฉีดลุงตู่หรือว่าฉีดลุงป้อมหรือว่าฉีดคุณอนุทินก่อน นะลุงตู่ก็บอกเฮ้ยวัคซีนที่ส่งมาเนี่ยไม่ใช่ประเทศไทยไม่ใช่หนูลองยานะ พอได้มาปุ๊บลองกับลุงตู่ก่อนได้ไหมนายกอ่ะ นะถ้าเกิดรอดก็โอเคเอาอนุทินต่อลุงป้อมต่อหรือว่าจะลองกับลุงป้อมก่อนเพราะลุงป้อมแก่แล้วเอาวัคซีนฉีดลุงป้อม ก็ไม่รู้นะ แต่ลุงตู่แกก็พูดดีนะครับแกก็ทำหน้าที่นายกของแกดีอ่ะ นะครับแกบอกว่าประเทศไทยไม่ใช่หนูลองยานะวัคซีนเนี่ยที่จะมาเนี่ยไม่รู้ว่าชื่ออะไรซิโนแวคหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมก็ไม่ทราบ พูดไปยืนยันเดี๋ยวแม่ก็หาว่านำข้อมูลเท็จเข้าคอมพิวเตอร์เนี่ย แม่งคอยจะถอดคำพูดจะพูดผิดปุ๊บแม่งแจ้งจับเลยมันอะไรกันแล้วใจแคบชิบหายคนสมัยนี้ คนวิจารณ์การเมืองเนี่ยแม่งเข้าไปอยู่ในคุกหมดแล้วเหลือแต่ผมคนเดียวเนี่ย นะครับไม่รับหมายเรียกก็รับหมายจับอะไรต่างๆไม่นัดโทษต่อ นะ นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ดูนะครับ นะครับนายกเนี่ยจะโดนฉีดก่อนหรือเปล่าหรืออนุทินก่อนนายกกล้าไหมล่ะ พอเข็มแรกมาเนี่ยลองกับนี่ลุงตู่เลยถ้าฉีดไปถ้าเกิดลุงตู่รอดก็ฉีดคนอื่นต่อแต่ถ้าไม่รอดก็เป็นไง ก็แสดงความเสียใจด้วยนะแต่ก็น่ายินดีถ้าเกิดยังไงถ้าไม่รอดก็ถือว่าเป็นการเสียสละเพื่อประเทศชาติ นะครับถ้าเกิดลุงตู่ฉีดไปแล้วเนี่ยเกิดไม่รอดสมมตินะแต่ไม่น่าเกิดขึ้นนะลุงตู่แกดวงดี แกคงไม่ให้ฉีดแกก่อนแล้วแกก็ต้องให้ฉีดใครนะฉีดลุงป้อมก่อนเพราะว่าลุงป้อมแกอายุเยอะแล้วถามอะไรก็ไม่รู้บอกอ้าวพี่ป้อมเอาไปสักเข็มหนึ่งก่อนพอฉีดปุ๊บก็เป็นไงโอ้โหนิ่งเลยตอนนี้พอถามอะไรก็ไม่รู้เลยตาค้าง แซวเล่นนะครับลุงต้อมอย่าออกหมายเรียกมาถึงผมนะครับ นะครับนะผมไม่อยากได้รับหมายเรียกจากลุง เอาไงนะ ลุงตู่กับลุงป้อมก็ลองปรึกษากันดูนะจะฉีดให้ใครก่อน นะพี่น้องคิดว่าฉีดให้ใครดีครับ นะกำลังดูอยู่นะว่าอยากให้ฉีดให้ใคร หรือฉีดพร้อมกันเลยทั้งพี่ทั้งน้องเลยไหมหรือ3 ปอเลยฉีด ลุงป๊อกอีกคนหนึ่ง อนุพงศ์ นะครับฉีดกันเลยบางคนบอกต้องเอาเอปารินาไปฉีดด้วยแล้วก็ศิระ นะเอกับศิระฉีดเข้าไปด้วยอ้าวแล้วถ้าเกิดเป็นยังไงล่ะ ฉีดเอก่อนได้ไหม เอายังไงดี นะครับ นะครับเอาฉีดยังไงล่ะเอาฉีด3 ปอเสร็จฉีดเอปารินาฉีดศิระ พอไหมแค่นี้ นะ แต่ถ้าเกิดมันฉีดไปแล้วเกิดไม่รอดนี่ก็คนเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นผู้เสียสละเพื่อประเทศชาตินะครับแต่ถ้ารอดก็ฉีดประชาชนต่อ <laughs> นะใครจะเป็นหนูทดลองยานะผมว่าเอาคนพวกนี้นะ เอานายกเนี่ยก่อนเลยเข็มแรกแต่นายกถ้าเกิดคิดว่ากลัวจะไม่รอดก็ให้ลุงป้อมก่อนเพราะลุงป้อมแกแก่แล้วแกก็เดินไม่ค่อยไหวแล้ว นะฉีดแกก่อน นะครับ เอ้า ว่ากันไป นะเรื่องจับนักเรียนจับอะไรต่ออะไรเนี่ยนะก็เห็นผบ.ตร.ก็พูดทำนองว่าถ้าใช้กำลังได้ก็ใช้ นะไม่ต้องไปลังเลอะไรต่างๆนะฮะในการจับกุมพวกแกนนำประท้วงอะไรต่างๆเนี่ยคือเกิดฝากไปยังท่านผบ.ตร.นะพี่ปัดคนบ้านเดียวกัน8 ริ้วเนี่ย การส่งสัญญาณให้ใช้กำลังได้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตำรวจ ใช้กำลังมากขึ้นการจับกุมก็จะรุนแรงมากนะจับมือจับเท้าจับแขนจับขาอะไรเงี้ยภาพที่ออกมามันก็จะเป็นไงดูดีไหมล่ะพี่น้อง ออกไปทั่วโลกเลยนะ จับไอ้พวกที่ไปเขียนป้ายอะไรเนี่ยมาตรา112อะไรเนี่ย นะครับนะผิดพรบชุมนุมพรบโรคติดต่อแล้วก็อะไรวะ พรกฉุกเฉินพรบรักษาความสะอาดเนี่ยผิดกฎจราจรเนี่ยถึงขนาดต้อง อุ้มเลยเหรอ หิ้วปีกเลยนะเห็นเวลาจับเจ้าของบ่อนเนี่ยโอ้โหยืนกันสุภาพเรียบร้อยนะครับเชิญครับเชิญหลงจู้เลยครับเชิญเลยครับ เดินไหวไหมครับไม่ไหวเดี๋ยวจะอุ้มขึ้นรถเลยอะไรเงี้ยเนี่ยเขาล้อเลียนนะเขาล้อเลียนผมไม่ได้พูดว่าเป็นเรื่องจริงอะไรนะเขาเปรียบเทียบกันในโซเชียลเขาทำภาพล้อเลียนพอจับพวกหลงจู้เนี่ยโอ้โห นะครับสุภาพเรียบร้อยเลย จับพวกเจ้าของบ่อนเนี่ย นะแต่จับพวกไอ้แกนนำ3 นิ้วพวกนักศึกษาเนี่ยโอ้โห หิ้วปีกครับ นะล็อกคอจับไม้จับมือจับแขนจับขาอะไรโอ้โหมันรุนแรงไปไหม เกินเหตุไปไหมก็หลายๆคนบอกไม่เกินเหตุแลมโบ้อีสานบอกไม่เกิน นะ นะฝ่ายรัฐบาลหลายๆคนไม่อยากเอ่ยชื่อเดี๋ยวแม่งฟ้องอีก นะพูดอะไรหาอะไรแม่งจะฟ้องแจ้งจับอย่างเนี้ย ตัดภาพล้อเลียนแม่งก็แจ้งจับมันเดี๋ยวนี้มันใจแคบ คนใหญ่คนโตในรัฐบาลพวกมีอำนาจทั้งหลายตัดภาพล้อเลียนก็แจ้งจับ นะพูดจาเสียดสีก็แจ้งจับคือมันยังไงละคนในยุคนี้มันทำไมคนแก่ๆเลยมันทำไมใจแคบ ทำภาพล้อเลียนตัดต่อแจ้งจับหมิ่นประมาทพรบคอม ดูหมิ่นเจ้าพนักงานผมว่ามันต้องใจกว้างๆหน่อยนะนี่ผมพูดลอยๆนะ ไม่อยากไปพูดถึงใครมาพูดไปเดี๋ยวแม่งอะไรแม่งก็แจ้งจับกูอีกกูก็เบื่องานกูก็เยอะ ไหนจะต้องไปศาลไปคุกอะไรต่างๆ นะครับก็ฝากไว้ นะก็อยากให้ใจกว้างๆหน่อย นะครับนะเรื่องการ เนี่ยจับเจ็บเนี่ยท่านผบ.ตร.เนี่ยบอกให้ใช้กำลังเนี่ยผมก็เห็นด้วยนะครับอย่าไปส่งสัญญาณอย่างนั้นเลยต่อไปเดี๋ยวมันก็ต่อยผู้ประท้วงเนี่ย นะจับเสร็จแล้วก็ชกกันไปชกกันมาก็ความรุนแรงก็มากขึ้น นะพอไปต่อยผู้ประท้วงผู้ประท้วงก็ต่อยตำรวจต่อไปมันก็เกิดความรุนแรงต่อไปผู้ประท้วงแทนที่จะมาประท้วงด้วยมือเปล่ามันก็รู้แล้วว่าต้องมีการทำร้ายร่างกายก็พกมีดพกปืนมานะครับมันก็จะมีฆ่ากันตายเพราะศพแรกเกิดขึ้นเดี๋ยวก็จะเกิดแล้วเผาบ้านเผาเมืองก่อการจลาจล สมัยนี้การก่อการร้ายหรือการประท้วงเนี่ย มันไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนคนเสื้อแดงอาจจะเป็นพวกชาวบ้านต่างจังหวัด มาจากบ้านนอกเดี๋ยวนี้แม่นักศึกษานี่ เรียนปริญญาตรีจบอาชีวะการศึกษา สูง ความรู้ความสามารถมากกว่าชาวบ้าน นะแล้วก็วัยฉกรรจ์แข็งแรง นะใจถึงกว่าคนรุ่นใหม่เพราะฉะนั้นวันข้างหน้าการจราจรมันจะไปทั่ว ถ้าไปจับไปฆ่าไปอะไรต่างๆเขาเนี่ยไปทำร้ายร่างกายเนี่ยพวกแกนนำพวกเนี้ย มันก็จะเกิดความโกรธแค้นพอเกิดความต่อไปเดี๋ยวมันก็เป็นไงก่อการจลาจล นะ เผาบ้านเผาเมืองมันไม่แน่นะถ้าเกิดเขาโกรธแค้นกันมาเขาหมดหนทางอ่ะ นะมันคนเดียวมันก็ก่อการจลาจลได้แล้วสมัยก่อนเนี่ยต้องคนเยอะๆสมัยนี้คนเดียว นะครับมันสามารถ ทำความเสียหายกับประเทศชาติได้ถ้าเขามองแล้วเนี่ยเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเจ้าที่รัฐก็เล่นเขาหนักเนี่ยก็ฝากไว้นะครับ นะจะจับจะอะไรต่างๆใช้วิธีการเจรจานะ การจับกุมตามกฎหมายเนี่ยถ้าเราไปเปิดดูตัวบทกฎหมายวิธีวินาความอาญาเนี่ยเขาต้องจับโดยวิธีละมุนละม่อม นะต้องจับละม่อม นะครับก็เข้าไปถึงก็ค่อยๆเจรจาค่อยๆพูดต้องอดทนไม่ใช่พอเด็กมันด่าก็สวนเลยอะไรต่างๆนี้มันอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ได้ อย่าไปใช้กำลัง มาท้าชกท้าอะไรต่ออะไรท่าเหมือนจะชกมวยอะไรไม่ได้นะครับก็ฝากผบ.ตร.ก็อย่าไป นะ อย่าไปให้อำนาจอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยให้เขาใช้กำลังเนี่ยอย่าไปใช้เลยครับเชื่อผม นะไม่ว่ามันจะเหิมเกิมนะเอาธงชาติลงเอาธงแดงขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องเอาอารมณ์ออกไป การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันต้อง ไม่ใช้อารมณ์ นะครับอย่าไปใช้อารมณ์ เข้าใจนะ นะฮะก็ฝากไว้อย่าใช้อารมณ์ เข้าใจนะครับนะอย่าใช้อารมณ์ นะไม่ใช่ว่าเฮ้ยมัน นะพูดถึงมาตรา112มันหมิ่นสถาบันพวกนี้มันเหิมเกิมพวกนี้เอาธงชาติลงอะไรต่างๆต้องเอามันหนักมันเหิมเกริมอะไรเงี้ยโอ้โหอย่าพูดถึงขนาดนั้นนะผมฟังแล้วผมตกใจเลย บอกพวกนี้เหิมเกริม นะครับ คนพวกนี้คือพวกที่เห็นต่างทางการเมืองเขาต้องการอะไรต้องการให้ยกเลิกมาตรา112ต้องการให้แก้กฎหมายแค่นั้น จะแก้ไม่แก้ก็ว่าไปและการกระทำต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมดูนะเป็นการกระทำเชิงสัญลักษณ์ซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นก็แล้วก็เขาก็เป็นเยาวชนมั่งเป็นคนรุ่นใหม่อายุ20กว่า30ไม่น่าเกินเนี้ย ฝากพี่น้องตำรวจใจเย็นๆครับ นะอย่าไปใช้ถึงขนาดเหิมเกริมเลยฟังแล้วโหดูแล้วมันอะไรแต่อะไรขนาดนั้นยังกับพวกกบฏอะไรอย่างเงี้ย นะพวกฆ่าคนตายฆ่าข่มขืนค้ายาเสพติดอย่าปฏิบัติเขาถึงขนาดนั้นนะเขาแค่ไม่เห็นด้วย กับการบริหารประเทศเขาแค่ไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญเขาแค่ไม่เห็นด้วยกับกฎหมายที่บังคับใช้อยู่แค่เห็นต่าง เราจะใช้คำว่าเหิมเกริมกับเขาเลยหรือก็ฝากครับฝากรัฐบาล นะฝากรัฐบาลนะครับ